เอ๊ะมันก็อยู่กับไอ้ต้องเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ วันนี้สิมา
อยู่กับเอิร์ธงง
เอิร์ดงงครับผมวัยรุ่นรถเกี่ยว <laughs> เดี๋ยวนี้มาเกี่ยวเขาเพื่อนสิงคอนครับผมนี่ครับ บรรยากาศผ้าบักรอดผ้าทั่วครับมื่อนี้
คือเขาเมานี่
<laughs> เอิร์ด
ของบางอย่างแม่กูลุง
เอิร์ด โซ่นะแม่ให้เทิงค่ะ อะไรอาสิขึ้นน้ำนี่ไป บายบาย
เจ้าตกรถเด็กเหรอครับเป็นรถอุ้มเด็ก
หรือว่าหรือว่าเสียไอ้ครับเอง
ขับรถน่าเชื่อเจ้าดอก
<laughs> นี่ครับ
อย่าเอ็ดผมเด้อ
อาเกี่ยวเข่าหน้าสิงคอนครับวันนี้
ไอ้นิวมันอุ้มกำลังมาผมมีประวัติศาสตร์ความตัวไง
โอ้นกนางแอ่นวะ
เดี๋ยวไปหับไอ้นิวก่อนครับน้อง
สงสัยมันเห็ดโอเคโอเคน้อง
ไปลากผมไปนะ
ครับเล่าอยู่ใส่บ้านนาวะ ไปกับเอิร์ธงงนะครับ นกนางแอ่นครับสงสัยมันเห็ดไอ้ห้างในกอเขา เวลาเขาเกี่ยวเขาปุ๊บมันก็ตื่นห้างอย่างซี่นะครับบินไปบินมาอยู่ เอิร์ธงงนะครับวันนี้โชว์ฝีมือนะ พอฤดูการเกี่ยวเขาแล้วครับวันนี้ ตอนแรกก็หาเลาะเล่นแล้วครับไปหน้าผู้นั่นหน้าผู้นี้โอ้ม่วนครับบรรยากาศ บรรยากาศเกี่ยวเขาหน้าเพื่อนคอนครับผม มาลุ้นกันจะได้ยักสอบ เขาหน้าว่านนี่ครับนี่ ไปสัมภาษณ์เจ้าของหน้าก่อน ว่านจักสอบเอ้ยว่านจักให้เอ้ย ว่านจักให้ บ่ว่านเอาหรอว่านี่ บ่ เอิร์ดรถเกี่ยวซิ่งนะครับมื้อนี้ สิได้จักสอบเบิ่งมื้อนี้ลุ้นกัน <laughs> บังเอิญว่าเจ้า ไอ้คอแล้วสิกินข้าวข้าวเมาว่าว่าซั่น <laughs> โอเคเกี่ยวมื้อใด
จัก
ยังบ่ฮู้
เกี่ยวมือนี้มือนี้ขึ้นระบอกเกี่ยวดอก
บ่ สิเกี่ยวมื้อลอยกระทงบ่ <laughs> อ่า
พอแล้วเขาเหมาบ่
<laughs> เขาเมานี่
เขาเหมาตาย ผมว่าก็ก็เกี่ยววันนี้ลงแล้วบ่
เขากับสีพ่อเกี่ยวเมื่อแล้วล่ะครับผมเบิ่ง แต่มื้อนี้พายุเข้าครับมื้อนี้ ฝนตกเบิ่งถนนยังเปียกๆอยู่ บรรยากาศเกี่ยวข้าวทุ่งไร่ทุ่งนาครับเสียงอาจสิดังจักหน่อยครับผม โอ้เอิดงงคล่องนะวะเอิดงง คล่องแท้เอิด นี่นะครับ ยามไร่ยามนาน้องๆกับพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับผมครับ น้องเอิร์ดน้องปอนก็ไปกับรถเกี่ยวครับ เสกับเน็ตกับไปเรียนครับผมน้องก๊อฟกับไปเฮ็ดงานครับตุ่มตามครับผมเป็นช่างอลูมิเนียมครับผมครับ กาดว่างๆเฉพาะกิจพอแล้วครับจะได้เจอกัน เนี่ยครับตอนแรกน่ะสิลงมาเรียนทงไห้ทงหน้าน้ำเพื่อนนี่แหละหาเกี่ยวเขาครับ รอชมกันครับผม ฝีมือน้องเอิร์ธเกี่ยวเขา คล่องแล้วครับผมไปหลายปีแล้วกับรถเกี่ยวนี่ เป็นรถเกี่ยวของพี่ชายเพื่อนครับผมของพี่ต้นครับผมครับ รถเกี่ยวพี่ต้นเพื่อนมีสองคันครับเป็นรถแบบรถกระสอบแล้วก็รถอุ้มครับผม บรรยากาศทงไห่ทงหน้ายามแรงครับผม แดดอ่อนๆจังหน่อย เดี๋ยวผมก็สิไปหาปั่นจักรยานแล้วครับแรงๆค่ำๆหมดแล้วครับจากลงมาเล่นน้ำฝนครับ โอ้คือเอิร์ด เป็นยังเอิร์ด ไปใส่ครับใส่กบบ่ครับ
เออใส่แล้วแล้ว
โอ้อันนี้เหยื่อมันบ่ครับนี่
เนี่ย
โอ้ในการ
นี่ก็แม่น นี่เหยื่อตายนี่เหยื่อเป็นมันจะได้อยู่บ่
ครับ
ฮะ นี่อยู่ว่างโลนอยู่เงื่อน เอาบ่ แรง จะเอาอยู่เหรอ ถามผมว่าเออไปที่ถามอีกรอบนึง
โอ้พ่วงซิ่งพ่วงซิ่ง <laughs> ทะเบียนคือลายอันนะครับทะเบียนที่สามอันของคันเดียวนี่
ทะเบียนตกกันดิ
หนึ่งสอง สาม โอ้สามอันทะเบียน <laughs> ได้การ เต็มแล้วบ่เฮ้ย บ่มันแค่นบ่
ได้ก็เลย
โอ้
ยังมันติดยา
อืมอืม
เอาเงี้ยมึงอะไร
เอิร์ดม่วนบ่ขับรถเกี่ยว เมื่อยบ่ <laughs> สอนลูกพี่ด้วยค่ะ พี่
ทำรถตะกบเจ้า
ไปแม่ไปขับรถ <laughs> ลูกพี่ขึ้นนะแม่
บ่ได้หรอก
บ่
บ่ได้ทางเขา
น่ะไปบ่ไปปั่นมื้อนี้ฮะ สิขึ้นไปสิขึ้นไปเลยได้นี่สิไปเลยได้นี่
ปั้นแล้วเมื่อนี้แหละเขา
บ่
เข้ามา
โอ้ยว่าสิปั่นไปสะพานนี่นะพอได้ออกกำลังจักหน่อย
ปั้นทั่วแล้วถึงน้ำน้ำอ้วนอ้วน
<laughs> วันนี้บินเดียวแล้ววันนี้สิไปผู้เดียวแล้วนี่บอยกับบ่ว่าง โอเคครับ
นี่ก็เกี่ยว แล้วงานเรา
โอเคโอเคครับ อันนี้เป็นแบบรถกระสอบครับผม ตอนแรงสองคันเลยบอตอนแรงมาฮะโอ้เดี๋ยวสิลงมาเล่นน้ำ ทั้งกระสอบทั้งอุ้ม ตุ้มตามมาอยู่บ่ตอนแรง
อาจะมา
หนายังมาโอ้
ก็สิบสองเลย
เตรียมไว้รถ
พิษลายนะยังถูกนะ ไอ้นายหนึ่งเราผ่านสี่ต่ำใช่ไหมครับ
ปอนว่ายุ่นบอกกล้าลงไปเอาเนาะอย่าอย่ามาจม
ไม่เห็นรถยวบมันตื่นยากมันจมยากที่ต้นท้ายมัน
มาขี่ขึ้นมาเลยเอิร์ธมึงลงไปเอานะ
ต้นโอ้โหเดียว ถ้ามันจมมันต้องยวบลงเรือนะ โอ้ยได้พอพอสองต้องหาย แล้วสกินเขาเหมาพี่ เม็ดมันท่านที่แกะกันเลย แกะกินแล้ว ลายเม็ดแล้ว
เขาเมาบ่บ่แม่นมันดำแต่นั่นซื่อๆเอิร์ธ มันดำแต่กาบมันซื่อๆ
ที่หน่อย
<laughs> ซองให้ครึ่งสอบบ่เว้าไป
กายให้ที่หา
บ่ อุ้ยบอกแน่เฮาปีนี้เตรียมซื้อข้าวกินเรา <laughs>
เอาไหมมองตรวจสอบเลย ฮะ ยามคนยังบอกว่า มองอะไรเขาเลย
ฮะ ขับรถวะ บายบาย
ฮะ
บายบายเฮ้ยบาย เอ้ย
ดูนอกขึ้นไปนั่งอยู่ มานั่นเลยไหม มันจมเหรอ บอกขึ้นตรงเกี่ยวก่อน โอ้คุณ โอ้นั่นละ เกี่ยวมันดิ เอ๊ะ
เอาแล้วเอาแล้วสิกอขับรถเกี่ยวครั้งแรกครับผม <laughs> เป็นยังไงเนาะ <laughs> โอ้เป็นตังง่ายอยู่ดอกครับ เป็นตะม่วนอยู่ครับ แต่แต่ถามเอิร์ธแล้วเอิร์ธแบบเมื่อยมากกว่าว่าท่าน <laughs> โยกก่อนโยกก่อน <laughs> บ่แม่นติดลมซะบ่เนาะ <laughs> โอ้เกือบบ่รอดครับผมติดอยู่มุมนั้นสิบนาทีครับ <laughs> ได้การได้การเป็นตาม่วนอยู่เดี๋ยวผมสิขอลองอยู่ครับผม ครับ <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปปั่นจักรยานออกกำลังกายครับตอนแรกสิมา ลงหน้าพี่ต้นครับลงมาแบกกระสอบเข่าซอยเพิ่นเพิ่นสิเกี่ยวเข่าครับผมครับไปเจอกันคลิปหน้าครับกับเฮามันไทบ้านครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาปั่นจักรยาน เลาะริมโขงครับผม เอ่อเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บรรยากาศริมโขงยามหนาวอากาศเป็นจังไดครับผม เดี๋ยวสิติดกล้องไปนำปั่นจักรยานไปนำครับผมรอชมกันครับ วันนี้ครับพาบักรอดมายืดเส้นยืดสายจังหน่อยครับผมหลังจากที่บ่ได้ขี่ด้นโดนครับ นี่ครับ บักรอดพาลุยครับวันนี้โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สงสัยสิจมแล้วครับผม <laughs>